สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิทยาศาสตร์ป สอง นะคะ เราจะพูดถึงปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชนะคะอ่าหลังจากครั้งที่แล้วนะ เราทำใบงานไปเนาะ เราทำใบงานการดำรงชีวิตของพืชเบื้องต้นโดย เรารู้แล้วว่าพืชเนี่ยอาศัยปัจจัยในการดำรงชีวิตอยู่ทั้งหมดสี่อย่างนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะให้ดูใบงานครั้งที่แล้วนะ อ่านี่ใบงานครั้งที่แล้วหลายคนคงทำเสร็จไปแล้วเนาะ เราสรุปว่าการดำรงชีวิตของพืชเนี่ยจะอาศัยปัจจัยก็คือ หนึ่ง แสงแดด สอง อากาศ สาม น้ำ สี่ ธาตุอาหาร อ่า สรุปอีกครั้ง แสงแดด อากาศ น้ำ แล้วก็ธาตุอาหาร เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต อ่า ทีนี้ในชั่วโมงนี้เราจะมาดูนะคะ คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมว่าแต่ละอย่างเนี่ย ทั้งสี่อย่างเนี่ยเขาให้อะไรกับพืช มีประโยชน์ยังไงกับพืชบ้างนะคะ มาเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบสี่ นะลูก เรามาดูเรื่องอันแรกก่อน อันแรกเราพูดถึงแสงนะคะ อ่า ในภาพหนูจะเห็นว่าพืชทั้งหมดเนี่ยเขาจะต้องการแสงในการดำรงชีวิต อ่า แม้แต่ต้นหญ้าเล็กๆ ต้นไม้ใหญ่ พืชที่เป็นพืชผักนะคะ หรือแม้แต่ต้นไม้ที่กำลังงอกเจริญเติบโตในภาพหนูจะเห็นลักษณะมีสีเขียว สีเขียวเนี่ยเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ อ่า เรียกว่าสีเขียวเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวคลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่พบในพืชนะคะ เป็นสารที่ช่วยดูดกลืนพลังงาน เขาจะดูดกลืนพลังงานแสงเพื่อมาเปลี่ยนเป็น อ่า อาหารให้กับพืชนะคะ ช่วยให้พืชในการสร้างอาหาร อ่ะ ทีนี้มาดูอ่า ทีนี้เรามาดูปัจจัยในการดำรงชีวิตอันแรกนะคะ เราพูดถึงเรื่องแสง แสงเนี่ย อ่า เด็กๆเห็นในภาพ แหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นะคะ นี่ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ให้พลังงานทั้งบนโลก ให้พลังงานทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ ตัวแสงเนี่ยเขาจะถูกดูดกลืนโดยอาศัยคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ในที่นี้ก็คือได้จากใบนะคะ นี่ส่วนประกอบของพืชคลอโรฟิลล์ได้จากใบ ลักษณะก็คือส่วนที่มีสีเขียวของพืชจะดูดกลืนแสง ภายในส่วนที่มีสีเขียวนี่ใบเนี่ยนะคะ เขาจะมีคลอโรฟิลล์อยู่นะคะ เป็นวัตถุที่มีสีเขียว ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อ่า คุณครูพูดไปครั้งที่แล้ว การสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือการสร้างอาหารของพืชนะคะ สร้างอาหาร อ่า สรุปว่าเรื่องของแสงเนี่ยแสงจะมีเป็นพลังงานที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ที่ใหญ่ที่สุดก็คือจาก ดวงอาทิตย์ นะคะ อ่าแล้วก็ จะอาศัยคลอโรฟิลล์ สรุปนะ จะใส่คลอโรฟิลล์จากใบนะคะอ่านี่มีสีเขียวนะ ช่วยในการสร้างอาหารนะนำไปสังเคราะห์แสงนะคะ นำไปสังเคราะห์แสง อ่าสรุปนี่คือส่วนของพืชอ่าของแสงที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูปัจจัยที่สองปัจจัยที่สองเราพูดถึงเรื่องน้ำ นะอ่ามาดูน้ำ อ่าน้ำก็จะพูดถึงการเกิดของน้ำก็คือน้ำก็จะเกิดจากการระเหยรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆใช่ไหมคะตัวนี้คือก้อนเมฆนี่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำ อ่า น้ำเนี่ย จะช่วยละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะในดินเนี่ยจะมีธาตุอาหารต่างๆสะสมอยู่มากมายตัวนี้นะ ตัวน้ำจะช่วยละลาย ธาตุอาหารที่จับตัวเป็นก้อนเนี่ยให้ละลายกลายเป็นน้ำเพื่อให้รากพืชที่อยู่ใต้ดินได้ดูดเห็นไหมหนูเห็นลักษณะการเคลื่อนตัวไหมคะ นี่รากพืชจะดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงบริเวณลำต้นแล้วก็กิ่งก้านนะคะ อ่าน้ำช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วยในกระบวนการสังเคราะห์แสงจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบ เริ่มจากใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตามด้วยน้ำ นะคะจะอาศัยน้ำเป็นส่วนประกอบนะอ่าตัวนี้นะคะแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงแสงไปนะคะดวงอาทิตย์จะให้แสงโดยผ่านบริเวณใบของพืชที่มีสีเขียว นะ อ่าทีนี้ก็จะได้ กลูโคส อ่าบวกกับ แก๊สออกซิเจนแล้วก็ได้น้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นส่วนประกอบนี้เรียกว่ากระบวนการสร้างอาหารตัวนี้เราไม่ต้องจำก็ได้นะคะอันนี้เขียนให้ดูเบื้องต้นเฉยๆนะ อ่าตัวนี้เป็นกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชน้ำเนี่ยจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชแม้กระทั่งเม็ด เมล็ดเล็กๆเนี่ยปัจจัยแรกที่เขาต้องการก็คือน้ำ ถ้าไม่มีการรดน้ำก็คือความชื้นในอากาศนะคะ เมล็ดพืชยังไม่ต้องการธาตุอาหาร อื่นๆต้องการแค่เพียงแสงกับน้ำเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตเบื้องต้นนะคะ อ่าเรามาดูปัจจัยที่สามปัจจัยนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในกระบวนการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเขาต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อ่าเมื่อกี้เขียนไปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยในกระบวนการสร้างอาหาร ใช่ไหมคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ แล้วก็หาชื่อ คาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยในกระบวนการสร้างอาหาร ต่อมาแก๊สอีกที่หนึ่งที่สำคัญก็คือแก๊สออกซิเจน ตัวนี้เป็นผลผลิตที่ได้จากพืช มนุษย์ใช้ออกซิเจนในกระบวนการหายใจนะคะ พืชจะใช้ออกซิเจนเหมือนกันในกระบวนการหายใจ อ่า ดูสองฝั่ง ฝั่งแรกในบริเวณตอนกลางวัน ตอนกลางวันจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สออกซิเจนนะคะ ตัวนี้คาร์บอนไดออกไซด์ใช้ในกระบวนการสร้างอาหาร ออกซิเจนมีกระบวนการใช้โดยกระบวนการหายใจในเวลากลางวันเหมือนกัน ทีนี้พอตกกลางคืน อ่า รูปดวงจันทร์มา ตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่มีแสงพืชจึงไม่สร้างอาหารในตอนกลางคืน จะสร้างอาหารเฉพาะในเวลากลางวันนะคะ ตัวนี้ตอนกลางคืนพืชจะใช้ออกซิเจนในกระบวนการหายใจนะคะ อ่า มีแก๊สที่สำคัญอยู่สองอย่างก็คือคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ใช้ในเวลากลางวันในกระบวนการสร้างอาหาร ออกซิเจนจะใช้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เป็นการใช้ในกระบวนการหายใจของพืชนะคะ อ่า มาดูสุดท้าย ปัจจัยสุดท้ายในการดำรงชีวิตของพืชก็คือธาตุอาหาร อ่า ทีนี้เรามาดูปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชนะคะ อ่า เราจะพูดถึงข้อสุดท้าย ปัจจัยที่สี่ก็คือเรื่องของธาตุอาหารนะคะ อ่า เด็กๆดูธาตุอาหาร ธาตุอาหารเป็นปัจจัยสุดท้ายในการดำรงชีวิตของพืช ถามว่าพืชที่ตั้งแต่เป็นเมล็ดเนี่ย เขาต้องการธาตุอาหารไหม อ่า ที่ครูพูดไปเมื่อกี้ว่าตอนเป็นเมล็ดเนี่ย อ่า สิ่งที่พืชต้องการมากที่สุดก็คือน้ำ แสง อากาศ อ่า ส่วนที่เป็นธาตุอาหารเนี่ย ในกระบวนการเจริญเติบโตแรกๆเนี่ย พืชเขายังไม่ต้องการนะคะ เพราะว่าปกติธาตุอาหารเนี่ยจะสะสมอยู่บริเวณในดิน อ่า จะต้องมีส่วนที่เป็นรากงอกออกไปก่อนนะคะ พอรากแทงลงไปในดินปุ๊บ รากเขาก็จะชอนชัยไปตามพื้นดินเพื่อหาน้ำ แล้วก็เก็บกักธาตุอาหาร ทีนี้ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช อ่า เด็กๆดูกรอบตัวสีส้ม กรอบสีส้มเนี่ยเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการนะคะ ตัวนี้เป็นธาตุอาหารหลักเลย จำเป็นที่สุดที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ มีตัวแรกก็คือตัว N ตัว N นี่คือไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ย อ่า จะเป็นธาตุอาหารที่ช่วยให้ใบของพืชมีสีเขียว อ่า ใบมีสีเขียว อ่า สอนไปเมื่อกี้ว่าถ้าพืชส่วนที่มีใบสีเขียวเนี่ยจะช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ ทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้เร็ว อ่า สังเกตว่าบางครั้งคุณแม่จะชอบไปซื้อปุ๋ย คุณพ่อไปซื้อปุ๋ยเพื่อมาใส่ในต้นไม้ เพื่อถ้าเป็นช่วงที่การเจริญเติบโตแรกๆเนี่ยที่ยังไม่มีดอกกับผลเนี่ยเขาจะให้ไนโตรเจนเป็นหลัก เพื่อช่วยให้พืชมีใบสีเขียวเข้ม มีการเจริญเติบโตงอกของใบได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยให้พืชสร้างอาหารและพืชก็จะโตเร็วนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัว P P ก็คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสตัวนี้ อ่า ตัว P นี่ช่วยเรื่องอะไร ตัว P นี่จะ ช่วยมากในกระบวนการที่พืชมีดอก แล้วก็หลังจากผสมพันธุ์เสร็จก็จะเกิดเป็นผลช่วยในการเร่ง เร่งดอกและผล อ่า ปลูกต้นมะม่วง เราอยากได้ผลผลิตเร็วขึ้น เราจะต้องเติมฟอสฟอรัสให้มากขึ้นนะคะ อ่า เวลาเราคุณพ่อไปซื้อปุ๋ยสังเกตถุงปุ๋ยก็ได้รู้มันก็จะมีตัวเลขระบุไว้ อ่า บางครั้งก็จะเป็น สิบห้า สามสิบ สิบห้า ตัว สามสิบ ก็จะเป็นตัวฟอสฟอรัส เขาก็จะให้ตัวฟอสฟอรัสสูงแสดงว่าปุ๋ยถุงเนี้ยจะเป็นปุ๋ยที่ช่วยเร่งให้ผลออกเร็วนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวโพแทสเซียมก็คือตัว K K ก็คือโพแทสเซียม อ่า โพแทสเซียมตัวนี้จะช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสง พูดง่ายๆก็คือช่วยให้พืชสร้างอาหารได้ดีขึ้นนะคะ นี่คือธาตุหลัก N P K จำไว้นะคะ เป็นธาตุอาหารหลักของพืชช่วยในกระบวนการเจริญเติบโตของพืช อ่า แล้วถามว่าตัวสีเขียวกับสีม่วงช่วยอะไรคะ ตัวสีเขียวเป็นธาตุอาหารรอง อ่า มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็ธาตุอาหารเสริมตัวนี้นะคะ พวกนี้จะมีอยู่ในดินอยู่แล้วนะคะ ในดินที่อุดมสมบูรณ์ที่มีปริมาณฮิวมัส ฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ตายและทับถมกันเวลานาน พวกนี้จะมีสะสมอยู่ในดิน มีมากมีน้อยเฉลี่ยกันไป น้ำจะช่วยในกระบวนการละลายธาตุอาหารตัวนี้นะคะ แต่ที่จะต้องเติมเพื่อให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นก็คือธาตุอาหารหลัก สรุปว่าธาตุอาหารของพืชที่จำเป็นจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกิจกรรม กิจกรรมฝึกทักษะตัวนี้จะเป็นภาพเดียวกับใบงานให้เด็กๆจับใบงานขึ้นมานะคะ อ่า ที่เป็นรูปต้นไม้และมีหมายเลขอยู่สี่หมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งเป็นรูปของ อ่า ดวงอาทิตย์ ใช่ไหมคะ หมายเลขหนึ่งเป็นรูปของดวงอาทิตย์ตัวนี้ก็คือแสง อ่า ปัจจัยที่หนึ่ง อันนี้คือรูปของอากาศ หมายเลขสอง หมายเลขสามก็คือน้ำ แล้วก็หมายเลขสี่ก็คือธาตุอาหาร อ่า ทีนี้เรามาดูในใบงานเรานะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูใบงานนะคะ ใบงานการดำรงชีวิตของพืชเนาะ อ่า ปัจจัยจากในหนังสือเมื่อกี้มีอยู่สี่ข้อ อ่า มาดูนิดนึง ภาพแรกนะคะ เป็นรูปของแสง ข้อหนึ่ง อ่า หมายเลขหนึ่ง ตัวนี้ก็คือแสงนะคะ อ่าตอบตรงนี้ก็ได้ลูก หมายเลขหนึ่งก็คือแสงแดด แสงแดด อ่า ใครที่ทำแล้วดูนะคะ ว่าตัวเองทำถูกไหม หมายเลขสองคือ อ่า เขียนก่อนเนาะ หมายเลขสองตัวนี้นะคะ อ่า ชี้ไปอย่างนี้เหมือนในหนังสือเลยนะคะ เมื่อกี้หมายเลขสองก็คืออากาศ อ่า หมายเลขสามรูรูปรูปบัวรดน้ำนะคะ หมายเลขสามก็คือน้ำ แล้วก็หมายเลขสี่อยู่ใต้ดินก็คือธาตุอาหาร อ่า ได้ครบแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู ข้อหนึ่งเขาถามว่า ข้อหนึ่ง อ่ะ มาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาถามว่า ถ้าต้นพืชขาด ขาดในที่นี้คือขาดแสง จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ ส่งผลไหมคะ ถ้าขาดแสงเนี่ยส่งผลกระทบแน่นอน อ่า คุณครูสอนไปแล้วว่า แสงเนี่ยช่วยในกระบวนการสร้างอาหาร ถ้าพืชขาดแสง จะส่งผลต่อการเจริญเติบโต เพราะพืช อ่า จะไม่ สามารถ สร้าง อาหาร ได้ พอสร้างอาหารไม่ได้ พืชก็จะตาย ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูข้อสอง หมายเลขสองก็คืออากาศ อากาศเนี่ย อ่า ข้อนี้ไม่ได้ถามว่าส่งผลกระทบ แต่ข้อสองก็ถามว่า อากาศ อ่า อากาศ อากาศข้อนี้ถามว่าอากาศมีประโยชน์ต่อพืชเพราะอะไร อ่า เมื่อกี้เรียนไปแล้ว อากาศที่ใช้ในกระบวนการ สร้างอาหารของพืชแล้วก็การหายใจของพืชเนี่ย พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนใช่ไหมคะ ประโยชน์ก็คือพืชจะใช้อากาศ อ่ะ เราก็เขียนไปเลยมีสองอันเนาะ จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยในการสร้างอาหาร นะคะ หรือกระบวนการสังเคราะห์แสง ใช้ออกซิเจนในกระบวนการหายใจ อ่า ตัวนี้สรุปใจความสั้นๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศที่พืชใช้ก็จะมีแค่คาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจน ต่อไปหมายเลขสามมีรูปบัวรดน้ำ บัวรดน้ำ อ่ะ ก็คือน้ำ ถ้าพืชได้รับปริมาณมากเกินไป จะส่งผลดีหรือส่งผลเสีย เหมือนเราดื่มน้ำ ถ้าเราดื่มน้ำ มนุษย์หรือสัตว์เนี่ยดื่มน้ำมากเกินไป ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ อะไรที่ได้รับมากเกินไป ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกาย พืชเหมือนกัน ถ้ารดน้ำมากเกินไป อ่า จะไปเที่ยวต่างจังหวัด แม่บอกให้ไปรดน้ำ รดไปเลยจนท่วม พืชบางชนิดเขาไม่ได้ต้องการน้ำปริมาณมากเกินไป เพราะในดินก็มีน้ำอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าได้รับมากเกินไปก็จะส่งผลเสีย เพราะ จะ ทำให้ รากพืชเน่านะคะ ก็เหมือนเวลาเราเอาอะไรไปแช่น้ำ เอาผักไปแช่น้ำนานๆ เอาใบไม้อ่านลองทดสอบโดยการเดินไปข้างล่างนะคะ หยิบใบไม้แล้วแช่ไว้ในน้ำ ในกะละมังอะไรก็ได้ แล้วทิ้งไว้สักหนึ่งสัปดาห์ หนูจะรู้สึกเลยว่าใบไม้มันจะมีลักษณะเปื่อยยุ่ยนะคะ เหมือนเวลาเราต้ม แม่ทำกับข้าวต้มหมูนานๆ หมูก็จะเปื่อย การที่แช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆ หรือได้รับมาน้ำปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดผลเสีย ถ้าในพืชก็เกิดรากเน่านะคะ เพราะว่ารากจะอยู่ภายในดินเนาะ เวลาเรารดน้ำเรารดลงไปในดินใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายข้อสี่ก็ถามว่าหมายเลขสี่เนี่ยคืออะไร อ่า หมายเลขสี่ตอบแล้วก็คือธาตุอาหาร ธาตุอาหารมีความสำคัญต่อพืช ทำให้พืชเจริญเติบโต ธาตุอาหารหลักที่สำคัญมีกี่ชนิดคะ ตอบไปแล้วเมื่อกี้กรอบสีส้มมีอยู่ทั้งหมดสามชนิด ตัวแรกก็คือ อันนี้เขาไม่ได้ถามว่าทำอะไร ดังนั้นเราตอบแค่ชื่อธาตุได้เลย ก็คือไนโตรเจน นะ ตัว N ไนโตรเจน อ่า ตัว P ฟอสฟอรัส แล้วก็ตัว K โพแทสเซียม นี่คือธาตุอาหารหลัก อ่า ทีนี้ดูใบงานตัวเอง เขียนให้ถูกต้องนะคะ อ่า เรามาดูต่อ ทีนี้เรามาดูใบงานต่อไปนะคะ พูดถึงปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชเหมือนเดิม ก็คือมีแสง อากาศ ธาตุอาหาร แล้วก็น้ำ อ่ะ อันนี้ก็คือให้ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาตอบคำถาม สิบ ข้อนะคะ คำถามนี้จะเป็นในเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชที่มีทั้งหมด สี่ ปัจจัย สามารถนำช้อยทั้ง สี่ ข้อเนี่ยเติมได้มากกว่า หนึ่ง ข้อนะคะ อ่า มาดูข้อแรกก่อนนะคะ อ่า ในใบงานเราอาจจะไม่ชัดนะคะ ให้ดูกับคุณครูไปพร้อมกันเลยนะ อ่า ข้อแรก พืชใช้ในการสร้างอาหาร เวลากลางวันและใช้ในการหายใจในเวลากลางคืนคืออะไรคะ คาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนก็คืออากาศ อากาศจะเป็นปัจจัยนะคะ ที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร แล้วก็ในเวลากลางคืนและกลางวันก็ใช้ในการหายใจด้วยนะคะ ต่อไปข้อสอง ละลายธาตุอาหารในดินทำให้พืชลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ง่าย อ่า ส่วนที่เรารดลงไปในดิน จะช่วยละลายธาตุอาหาร ตัวนี้ก็คือน้ำนะคะ น้ำที่เราลดลงไปในดินนะคะ จะช่วยในการละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากสามารถดูดขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้ พืชจะไม่สามารถสร้างอาหารได้ถ้าขาดปัจจัยนี้ อ่า ปัจจัยที่สำคัญคือปัจจัยแรกเลยนะคะ ก็คือแสง ถ้าพืชขาดแสงพืชจะไม่สามารถ สร้างอาหารได้ จะไม่สามารถดูดกลืนแสงมาที่ใบได้นะคะ ดังนั้นปัจจัยที่สำคัญจริงๆ ถ้าขาดไม่ได้ในการสร้างอาหารของพืชเลยก็คือแสง เพราะว่าพืชจะสร้างอาหารในเวลากลางวันเท่านั้นนะคะ ถ้าพืชขาดจะทำให้ใบและลำต้นแห้งเหี่ยวและตายในที่สุด สิ่งที่ทำให้พืชเหี่ยว และตายถ้าขาดก็คือน้ำ นะอ่าต่อไปข้อห้า ปัจจัยในการเจริญเติบโตของแสงที่มนุษย์ขาดและจะตายอย่างรวดเร็ว อันนี้พูดถึงมนุษย์นะคะ ก็คือคนนี่แหละ อ่า สิ่งที่ทำให้มนุษย์ตายอย่างรวดเร็วก็คืออากาศ เราใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ ถ้าเราขาดอากาศเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้ น้ำ กับอาหารมนุษย์สามารถขาดได้ ในระยะเวลาหนึ่ง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออากาศนะคะ ข้อหก พืชใช้สำหรับหายใจ ถ้าขาดพืชจะตาย ก็คือ พืชใช้อากาศในการหายใจนะคะ เหมือนกันกับมนุษย์ นะ แต่ว่าจะคงอยู่ได้นานกว่า ถ้าขาดอากาศสำหรับพืชกับมนุษย์จะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ของพืชเนี่ยจะ คงอยู่ได้นานกว่ามนุษย์ มนุษย์อาจจะใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ ต่อไปข้อเจ็ด พืชใช้รากดูดผ่านท่อลำเลียงเพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิตตัวนี้ ผ่านท่อลำเลียงก็คือส่วนของรากนะคะ รากจะดูดน้ำนั่นเอง ผ่านท่อลำเลียงขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ ต่อไปข้อแปดเกิดจากการเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดินอ่ะพูดถึงคำว่าอยู่ในดิน ก็คือธาตุอาหาร ธาตุอาหารนะคะ อ่าต่อไปข้อเก้าใบของพืชจะดูดกลืนเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานในการสร้างอาหาร นะคะ ก็คือใบของพืชจะดูดกลืนแสงเพื่อใช้เป็นพลังงานในการสร้างอาหาร แล้วก็ข้อสุดท้าย ปัจจัยที่ช่วยให้พืชสร้างสารสีเขียวเพื่อนำมาใช้ในการสร้างอาหาร สิ่งที่ทำให้พืชมีใบสีเขียวก็คือธาตุอาหารนะคะ ธาตุอาหารก็คือกลุ่มของไนโตรเจนนะคะ จะทำให้ใบของพืชมีสีเขียวอ่า ดังนั้น อ่าดังนั้นนี่คือใบงานในเรื่องของการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ให้เด็กๆดูแล้วก็ตรวจดูว่าตัวเองทำถูกไหมนะคะ เจอกันชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ